ทางด้านกองร้อยทหารม้าที่ สาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ สี่ ร่วมกับกองร้อยสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายกองกำลังผาเมืองนำกำลังออกลาดตระเวนบริเวณบ้านขอบด้งหมู่ สิบสี่ ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตามนโยบายของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเพื่อสกัดกั้นการลักลอบค้ายาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายรวมถึงการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยครับ แล้วก็เจอนะฮะกลุ่มบุคคลต้องสงสัยคือกลุ่มเนี้ยเดินเท้าเข้ามายังพื้นที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบครับทราบว่าทั้งหมดมี สี่สิบเจ็ด คน เป็นสัญชาติเมียนมาชาย สิบแปด คนหญิง สิบแปด คนเด็กอีก สิบเอ็ด คน เดินทางมาจากเมืองเกซีและเมืองจอกแมจากเมียนมานะครับโดยว่าจ้างผู้นำพาเพื่อเข้ามาทำงานในจังหวัดเชียงใหม่และกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจคัดกรองกันเบื้องต้นก่อนที่จะส่งตัวให้เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรฝางดำเนินคดีตามกฎหมายครับ พลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองระบุว่าปัจจุบันกองกำลังผาเมืองบูรณาการความร่วมมือกับหลายภาคส่วนนะครับเพื่อสกัดกั้นในพื้นที่รับผิดชอบแม้ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หยุดยาวกันแบบนี้ ก็ยังจัดกำลังออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อไม่ให้ขบวนการค้ายาเสพติดและแรงงานผิดกฎหมายใช้โอกาสช่วงวันหยุดยาวเข้ามายังพื้นที่ตอนในอย่างเด็ดขาดครับ